สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกับ Note Channel อีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็น อี พี นะฮะที่ไม่ได้ทำนานแล้ว แล้วก็มีรถใหม่มานำเสนอนะของช่องนะฮะเจ้าน้องเวฟเหลือง อ่าเดี๋ยวเราวันนี้ก็จะไปดูนะครับว่า น้ำมันขึ้นมาถึงระดับไหนแล้วน่ากลัวจะแค่ไหนนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเอาน้องเวฟเหลืองให้ดูก่อน นี่นะครับน้องใหม่ของช่อง เวฟเหลืองฮะเพิ่งไปถอยมา เมื่อไม่นานวันนี้ สภาพยังดีอยู่นะฮะ เครื่องติดลูกติดอะไรทุกอย่างนะฮะไม่ใช่ลูกติดนะ ดูดำก็พักไปแล้วนะฮะไม่ได้ใช้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะตอน
ขับเวฟก็สนุกดีนะผมว่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เอามาใช้มือสองผมว่ามันก็สนุกดีนะ แบบ มันได้ feel อะในการขับเวฟหรือเปล่าวะ <laughs> แต่หันมาเล่นรถเล็กอีกทีนึงผมว่ามันก็สนุกดีนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แต่ผมต้องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโซ่สเตอร์มันยังไม่ได้ทำครับผม โอเคปะ แต่เรื่องเกียร์ผมยังเชนไม่เป็นนะครับของเวฟ ผมว่าผมยังแบบว่าดูมันแล้วมันยังกระตุกอยู่เลยนะฮะ สำหรับตัวผมเองนะที่เข้าแล้วมันกระตุกอ่ะ ยังไม่ชินครับผม แต่ว่าแม่งโคตรประหยัดอ่ะ <laughs> นี่ขับมาขับเล่นทั้งอาทิตย์แล้วน้ำมันแม่งยังอยู่อ่ะ ฝนตกมาอีกแล้วนะครับผม นี่เพิ่งจะหยุดไปได้ ครึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับรอบนี้ตกอีกแล้ว ผมขอเข้าวัดหน่อยนะครับ โอ้ น้ำ โอ้ น้ำท่วมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่วัดบางเดื่อนะครับว่าวัดที่วัดบางเดื่อจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้น้ำมาแล้วนะ ขอว่า อยู่นานกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ อยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยยกนะฮะ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปดูกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้ ยันสุดไอ้เจ้าตรงนี้แล้ว ไอ้ที่ลงไปได้เวลาลอยกระทงอะฮะ ตอนนี้มัน คือมันขึ้นมาหลายขั้นแล้วอะครับ โอ้นะฮะ วัดน้ำวนที่เรา อยู่ตรงนู้นมาตอนนู้นนะฮะ เมื่อสักครู่ ตรงนู้นก็พระ แล้วก็พระลูกวัดก็ช่วยกันทำแล้วนะครับ สะพาน เพื่อให้คนไปให้อาหารปลา แต่สีน้ำน่ากลัวมากนะฮะ โอ้ จะรอดไหมเนาะ นะฮะ วันนี้ก็ ร้อย เอส พาเที่ยวแบบคร่าวๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันอยู่ครับ เราออกมาดูสถานการณ์กันเฉยๆนะครับผม ถ้า อี พี หน้าอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวผมจะรายงานนะฮะ ก็ อี พี นี้ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เพื่อติดตามรับชมนะครับ อย่าพลาดคลิปใหม่นะครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ รู้สึกว่าฝนฟ้าจะตกอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวไม่ทันการนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม น้ำมาแล้ว